อันนี้คือบรรยากาศที่เรามาหา เมงตับเต่านะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เขาเรียกว่า ห้องศาสตร์ นี่ โคตรดีบรรยากาศ นี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าขี้ตม หม่องควายลงเล่นค่ะ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแมงตับเต่าเด้อ ว่าสิได้บ่นะ นี่ เอารถไถ ขาดเอาเลยค่ะ นี่เนาะ นี่เป็นบรรยากาศนี่ นี่แหละ แมงตับเต่ามันอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง นี่ เราไปดูกันเลยท่านผู้ชม ครับ ครับ ไปเดิน เดินไปเลย นี่นะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ เป็นที่ที่เขาเอาไว้ให้ ทำมาหากิน หาปลาหาปูนี่แหละ วิถีชีวิตของคนภาคอีสานเรา บ่มีหยังหลาย นี่เด้อ เฮาก็ย่างไปนำกันแท้นี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่น้ำ มีแต่หยังเนาะ มีปิงพร้อมเด้อ เนี่ย แต่ว่าบ่ค่อยมี มีแต่หอย เพราะว่าคนมาขายหลายแล้วนะท่านผู้ชม นี่ มาเบิ่งบรรยากาศกันเลยอ่ะ ทำอะไรเต้ ทำอะไร เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ วันนี้ นี่ท่านผู้ชม วิถีบ้านๆ นี่นะคะ นี่ก็เป็น ตะกี้มันเป็นฮ่องเป็นห้วย เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาควายมาเลี้ยง มันก็เลยเป็นแบบนี้หมดแล้วล่ะค่ะ โอ้โห ลงน้ำขี้ตม <laughs> ขึ้นได้บ่ โอ้ ลึก ลึกหลาย นี่ดอกบัวงามขนาดนี้ โอ้ย เดี๋ยวเปื้อน มิดขาเลย เดี๋ยว อย่าลงน้ำนะ เดินในกันแท นั่น ระวังล้ม นี่ก็คือบรรยากาศที่ วันนี้เป็นกำลังไถ แต่เบิ่งว่ามันสิได้ปันหลายปันไดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งไหม ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยัง ไถอยู่ ยังคลาดอยู่
อันนี้เป็นรถไถดึกดำบรรพ์นะครับวัยรุ่น
<coughs> แล้วไหนถึงดำวัน เออ อันนี้บวกที่มาถาเก็บดิ นก นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าตอนเอาขึ้นมานี่ มันสิได้หลายบ่ สิมีแมงหยังแน่เนาะ นี่บรรยากาศโคตรได้อะ หายไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม จนกว่าเขาจะขึ้นมาให้เราเก็บ แมงอิหยังนั่น
ให้กระเป๋า
ได้ให้เบิ่งได้ให้เพิ่น เออ เป็นยังไง
มันอร่อยนะ จำยากได้
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติกลมกล่อมครับ
เอาใส่กูแล้วใช่ไหม
ใช่มันจะกูด
<laughs> มียายหนุ่ยมาก นี่นางทาเด้อเด้อใส่เบิงเด้อแมงตับเต่าเป็นอะไร นี่ ตัวผู้หญิง นี่ ขึ้นมาเลย
แม่มาเลย แม่ไปคอยจับแมงตับเต่าหน่อยเด้อ แมงตับเต่าเต็มเลย
แล้วนั่นเสียออกแล้วเสียออกแล้วทั้งนานนั่นโอ้นั่น
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะท่านผู้ชม
เฮ้ยไม่ได้
โอ้โหคนเยอะเลย ระวังมันตอดมือไหน มันจะตอดมือ ได้มึงยิบหรอบอกโอ้
ยิบแล้วยิบแล้ว
นี่
ใจเย็นหน่อย
หอยเยลสอน เตะอย่าพึ่งแกะติล่ะ แกะเลยบ่ แกะเลยทีนี้ก็ลุมมันเก็บ เนี่ยได้เยอะมาก
แล้ว
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม
เฮ้ย ฟังเก็บเนี่ย ตาใครเอาไปเด้อ
ไปทางพูน จับ จับ เออ นี่ละ บนไก่แตกอะ แปะมุกเด้อ จับมาละไก่
แพะมุด
จับละ โอ้ จับ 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 ไปลูกเอ้ย
ตัวไม่ยิง
ยิงหลายอยู่
เห็นงูเมื่อกี้ก็สนุกเลย
กลัวทำไมงู
งูไม่ผิดจะขนม
เออเนี่ย
อยู่ไกลๆแมงดานั่นนะ
กุดเนี่ยนะ เต้นหลอกลอง เฮ็ดเป็นแต่เลย
เจ็บ
กุดแจ๊กกับตักฝืดไป
มันที่แม็กมีกบอยู่ในอันนี้เด้
ไป
นี่กุดแจ๊กอยู่ในสุดพะแยง มันหัวมันคาอยู่ มันสิออก มันออกบ่ได้
ไหน